ก็สิได้ใส่ซองใส่แนวดูดอากาศพี่น้องเลย อ่าเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ อืม สิได้ตัดไม้ตัวนี้ออกซะก่อน อ่าคันสิเจาะบน อ่าฝามันมันก็สิเป็นการ ล่าวลาย เนาะทางชันเดี๋ยวเอาจุดนี้ซะเพื่อมัน ง่ายเนี่ย เอ้ยออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว เจ็บบ่เจ็บบ่ เจ็บบ่เจ็บบ่ อ่าเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ได้เรื่อง ได้เรื่องได้เรื่อง มันมีกะทิเอาวันแว่น มาอัดมองนี้อัดมองนี้ตึง แล้วก็ถือว่าใช้ได้เนาะตอนนี้ก็สิ ต่อสายไฟเข้าไปก่อนพี่น้อง ต่อสายไฟเข้าไป แล้วเบิ่งว่ามันสิเป็นอะไร ทำงานได้บ่ ห้องนอนถ้าบ่มีแนวดูดอากาศก็ถือว่า จะเหม็นอับเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องต่อเข้าได้ละ ลองมันก็ได้แบบนี้ได้แต่รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน โอ้ได้เรื่อง เลขสอง โอเคโอเคโอเค ได้แล้วตู่เอ้ย ได้แล้วได้แล้ว นะ เอาผ้าม่านมาใส่กันเนี่ย ติดผ้าใส่ผ้าม่านอีกนี่ก็ถือว่า ได้เรื่อง เข้ามานอนได้ นี่อ่าแล้วเลยเด้อพี่น้อง แล้ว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 น้องตู่จะได้เข้ามาอยู่ในห้องงามแล้วบัดนี้นะ ห้องนอนน้องตู่ห้องนอนน้องตู่ เป็นอะไรเนาะ ติดซองลมแล้วติดดัน พัดลมดูดอากาศแล้วแล้วพี่น้องแล้วก็ต่อไปก็สิ ยังผ้าม่านเนาะพี่น้องเนาะใส่ผ้าม่านอีก ให้ได้เป็นงามๆอนามัยคักๆแล้วก็สิเอาเพิ่นเข้ามานอนอยู่ห้องในพี่น้อง นะ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่ได้ให้เกียรติติดตามช่องน้องตู่พ่อวงตั้งแต่ต้นจนจบ อ่ามีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆสบายดี